สวัสดีครับทุกคนวันนี้เป็นวันที่ ไปเปื่อยนะครับผมเฮียตอนนี้เฮียกำลังฝึก ทำสี พ่นสี paint เมื่อวานนี้มีไปเรียนWarhammer เพิ่มนะจริงๆแล้วอ่ะเฮีย พ่น ทำ Warhammer เป็นอยู่แล้วนะครับผมแต่คือว่าเฮียอยากจะไปเรียนเพิ่มนะครับผมซึ่งตอนนี้อย่างที่บอกไปคือวันก่อนอะไป Legendary ไปแล้วนะฮะซึ่งแล้วก็เมื่อวานเนี่ยเฮียไปเรียนเพิ่มมานะซึ่งจะเอามาทำกับตัวเนี่ย กันดั้มซากุอะไรพวกเนี้ยแต่เนี้ยคือสีที่ผมมีอยู่เนี่ยคือกำลังจัดนั่งระเบียบนะฮะ ชั้นมีชั้นแล้วแล้วก็เอาสีออกมาเช็คนะครับผมเพราะว่าสีบางสีเนี่ยเรา มีไม่ครบนะครับผมนะฮะขาดหลายๆอย่างแล้วเฮียก็ทำ พ่นนี่พ่นพวกซากุพวกอะไรเนี้ยไปแล้วนะครับผมนะฮะแล้วก็มีตัวละครหลายๆตัวที่เฮียอยากจะแบบ paint นะฮะคือ Warhammer ผมอะแค่อยากเรียนแล้วตอนนี้คือทำสี พ่น กันดั้ม GUNPLA ไปตอนนี้ คืออยากที่จะจริงจังในเรื่องของการ paint มากนะครับผมก็เลยแต่อยากจะมา paint พวกตัวละครซากุอย่างที่บอกอะเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย นะฮะแต่นี้คือตัวของซากุหรือว่าของ Warhammer เนี่ยผมจะให้ดูนะขนาดมันต่างกัน เห็นป่ะ เดี๋ยวนะ นี่ เนี่ยขนาดมันต่างกัน นะฮะต่างกันพอสมควรเลยนะฮะก็เลยอาจจะ paint ง่ายกว่านิดนึงตอนนี้ทำไปทำมานะก็คือคิดว่าไอตัวซากุตัวเนี้ยเนี่ยอย่างตัวละครกันดั้มที่จะมาเล่นกับการ์ดเกมเนี่ยขยายให้ดูเห็นไหม นี่เห็นไหม เนี่ย ตัวมันใหญ่ขึ้นมาประมาณอีก 25% น่ะเฮียก็เลยคิดว่า ตอนนี้เราอยากที่จะจริงจังในการ paint เพราะ paint high grade paint อะไรที่มันเป็นสี สูตรน้ำ พวก Citadel Vallejo AK พวกเนี้ยแล้วก็เอามาประยุกต์ใช้ทีเนี้ยคือผมอยากที่จะ expert มันมากกว่านี้นะฮะเมื่อวานเนี้ยคือผมมาไปเรียนมาแล้วทีหนึ่งแล้วก็ไปเรียนเมื่อวานเพิ่มอีกทีหนึ่งแล้วก็ จะเอามาฝึกแล้วก็จะ ทำ advance ขึ้นไปในเรื่องของการ paint กันดั้มนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นวันนี้เลยคิดว่าจะไปLegendary อีกรอบหนึ่งนะครับผมเพราะว่าอยากที่จะ ซื้อสีเพิ่มนะครับผมเดี๋ยวไปดูที่นู่นแล้วกันที่นู่นเขาเหมือนมีสอนเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับผมมันมีขาดอุปกรณ์บางอย่างนะฮะ ที่ว่าเราต้องทำนะฮะแล้วก็ซื้อสีเพิ่มแล้วก็มีชั้นวางสีมาส่งเพิ่มวันนี้อาจจะต้องกลับมาแล้วก็นั่งทำหลายๆอย่างนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันวันนี้ vlog วันนี้ซื้อสีก็ไปวาเลโฮครับผมไป Legendary ไม่ใช่โทษทีไป Legendary นะครับผมที่เขาขาย Warhammer เพราะมีสีค่อนข้างเยอะมากไป Let's go ไปกันดีกว่า
2 hours later.
มาครับ มากันอีกแล้วครับผม ถึงแล้ว Legendary นะเข้ามา ปึ๊บเดี๋ยวดูสีดีกว่า ออกได้ยัง
เอ้าเฮียไม่ดูเหรอ
ดู
คืออะไรได้ยัง
ได้ยังได้สียัง
ผมไม่ใช่ความรู้ ผมไม่มีความรู้
จริงๆเมื่อวานเราไปเรียนกันมาใช่ไหม อ่ะอธิบายดิสี
เอาเลยเหรอเอาเลยเหรอ
<laughs>
โอเคครับผมสีนี่อันนี้ก็เป็นของแบรนด์
อ่ะ
Citadel นะ แต่ว่าตัวสีมันก็จะมีแบบเนี่ยมีสีที่เป็นประเภท contrast นะครับ contrast สี
Contrast
base แบบนี้ นะแล้วก็มีสีที่เป็นเฉด
เฉด
ซึ่ง
แล้วก็มี layer ใช่ไหม
ซึ่งมันก็จะใช้ไม่เหมือนกันก็คือว่าอย่าง
จริงๆแล้วมันต่างกันไง
เอาตัวแรกก่อนเลยก็คือว่าสี base ละกัน base พวกนี้ก็จะเป็นแบบทาไปก็จะเป็นสีแบบนี้เลย นะครับ
สีพื้นมันนะ
สีใช้สำหรับการทำเป็นสีพื้นก็ได้นะหรือทำเป็นสี
เออ
layer อะไรอย่างนี้ก็ได้
เออ
ทีนี้เมื่อเสริมมิติเราก็ต้องใช้พวกสีเฉด
เออ
อย่างเงี้ยสมมุติตัวเราเป็นสีเหลืองอยากตัดเงาเป็นสีส้มสีเฉดเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆน้ำมันมันก็จะหยอดไปแล้ว
เออ เออ เหมือนตัดเส้นทำกันดั้มเราเนี่ย
คล้ายๆคล้ายๆ panel line จะเข้าไปตามร่อง
เออ
แล้วก็แล้วเราก็มาเช็ดเราเช็ดออกไม่ได้เช็ดออกเนี่ยมันทำให้
เออ
เงามันจะไม่สมจริงเพราะนั้นเวลาเราใช้สีเนี้ยสีเฉดเนี่ยเราหยอดไปเป็นน้ำมันมันก็ต้องแห้งแห้งเสร็จเราก็เอาสี
เออ
base มาเก็บรายละเอียดสีให้มันกลับมาอีกทีหนึ่งหรือใช้สีเดิมเก็บกลับมาอีกทีเราใช้ประมาณนี้ส่วน
เออ เก็บที่มันเลอะ เออ
contrast นี่ก็คือเป็นสีที่แบบว่า เข้าไป ทาได้เลยแล้วก็จับตัวตามร่องคล้ายๆคล้ายๆ base บวกเฉดไปเลย
อ่า
แต่ว่าตัวนี้ข้อเสียคือว่าชิ้นงานมันจะเงา
อ่า
มันจะเหมือนเป็นน้ำมันนะครับ
อ่า
เพราะนั้นก็ต้องใช้ contrast เนี่ยแล้วก็ต้องกลับมาใช้ base เหมือนเดิมเก็บเงาเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้มันจะได้เป็นสีที่ชัดกว่าของเฉด
อ่า แต่คือเฉดของมันcontrast มันจะเป็นแบบสีของมันอะ
เป็นสีเลยใช่แล้วก็สมมติ
แล้ววันนี้จะมาโดนอะไรครับ
นี้ก็จะมาโดนสีครับ
สีอะไรอะ
สีทนได้ เดี๋ยวตามไปดูว่าโดนสีอะไรนะครับ
ป่ะ สีมีเพียบเลยอะ นี่
อย่างอันนี้มัน มีตัวโทนแดงชมพู
นี่ อ๋องก็ให้เขาเลือกสี
วัดจ้าจ้า
นี่
อันนี้คือสี
สีแดง
ที่เป็นสี base
สี base เหรอ
เขาก็จะเลือกสีให้ดู
สี base ส่วนใหญ่ถ้าเริ่มต้นก็จะมีอันนี้
ว่าสีเป็นยังไงนะเห็นไหม
มันไม่เอา contrast แล้วเหรอ
เนี่ยเลือกสีดู
เอาครับผม
แต่ถ้าเราลง contrast ไปแล้วอะจริงๆเราก็แค่ใช้ไอ้นี่ไฮไลท์พอก็เหลือแหละแล้ว
ตัวนี้คืออะไรครับผมตัว
อันนี้เป็น layer
อ๋อสี layer สี
อืม
layer กับสี base คือคนละแบบคนละตัวกันเลย
ใช่แต่บางคนก็จะเอาไว้ใช้ไฮไลท์ก็มี
อืม เนื้อมันต่างกันครับ
เนื้อเขาจะออกไปทางหนาๆ
ถ้าเป็น layer ก็จะ
layer จะออกบางๆบางสว่างกว่า
บางๆหน่อย
base
อ๋อเพราะนั้นแล้วเกิดผมใช้ก็คือว่า ซื้อสี contrast อันนึงแล้วก็ใช้สี layer เก็บโทนขึ้นมาให้มันสว่าง
ใช่ แค่นั้นเอง
อ๋อมันจะมีแล้วก็จะมีสีที่เป็นสีโลหะเนี่ยครับ
อืม
โลหะเหรอ
ใช่
ทำโลหะเขาจะมีเป็นเหล็กดำนะ
เป็นเหล็กดำ
เหล็กดำนะเหล็กดำ
เหล็กดำเหล็กเมทัลเขาเรียกว่าอะไรนะครับ metallic
อะไรประมาณนั้นแหละ
metallic อะเขาจะใช้เจ้านี่แทนนะ นี่
แบบ contrast
อืม
ก็คือเราทาได้เลย
ใช่
มันจะคล้ายโทนนี้ไหมฮะ
ถ้า contrast เนี่ยถ้าเราอะทาพวกแบบว่า
โหจริงๆแล้ว แนะนำดีมากเลยนะเพราะว่าเป็นไง ดีไหมอ๋อง นี่วันนี้ก็มาอีกรอบหนึ่งนะครับผมที่ Legendary นะครับผมนะฮะก็มาดูเฮียเดี๋ยวเฮียให้อ๋องเขาศึกษาแต่คือผมจะ มานั่งดูอีกทีหนึ่ง
เมื่อวานก็ไป
นะ สี นะครับผมประมาณนี้
แต่มัน
เจ๋งดีเจ๋งดี
มาถ่ายเลยดิ
สวยฮะ อะไรนะ
อันนี้เป็นขั้นตอนที่ อันนี้ลง layer ใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
เนี่ยหลังจากลง contrast รู้เปล่าว่าทั้งตัวเนี้ยมันรองพื้นด้วย white wood
อืม
อ๋อคือ white wood คือก็คือ รองพื้นธรรมดาก่อนแล้วก็ทา white wood ทั้งตัวไปแล้ว
ใช่
จนมันออกมาเป็น
อืม
white wood คือเข้มขนาดนี้เลยเหรอครับ
ใช่
อื
อืม
ม
ถ้าเราพ่นสเปรย์ดำแล้วปัดขาว มันก็จะกลายเป็นอย่างที่เห็นนั่นแหละแล้วก็ทาคลุมด้วย white wood ไป
อื
อืม
ม ปัดขาวนี่คือ ได้
พวกเหล็ก
ได้บัตรเนี่ยเหรอ
ใช้ได้บัตรไหมฮะ
โทน ใช่ dry brush เนี่ยแหละ
อ๋อ
เพื่อเวลาเราปัดขาวคือเพื่อเรากำหนดให้มัน
ให้
กำหนดแสงกำหนด
แสง
อ๋อ
รายละเอียดของโมพวกม้าต่างๆอ่ะมันจะชัดขึ้น
อืม
อืม เท่ว่ะ
A few moments later.
กว่าเขาจะไป
นี่
เขาเรียกว่าทาทับ
เขาอยู่
แต่มันลอกง่ายครับ ใช่มัน
ชั้น2แล้วอ่องมาลองพ่นเพ้นดูไหม
อ๋อ ครับ
ลุยได้เลย
นี่ ลองเลย เป็นไง
นี่ได้ทั้งมี
นี่นี่นี่ นี่
นี่
guideline
นี่ guideline
มีไกด์ให้นะครับหรือว่าจะ
อ๋อ
เจ๋งว่ะ
paint ตามใจก็ได้ ได้หมดเลย
ไม่ให้พี่เขาเอาตัวสีดำดีกว่าเพราะว่าตรงนั้นแม่งมีแต่สีน้ำเงินเลยนะ
ดูดิ นี่
อืม
นี่เอามีตัวสีนี่อยู่พี่
ครับผม
ได้เหมือนกัน สามารถลงทาน้ำเงินให้ตามแบบได้เหมือนกัน
อ๋อแล้วก็
สีอยู่ทางด้านขวานะครับ ถ้าอันไหนอยากได้เพิ่มเติมเนาะ
นี่ นี่
อ๋อขอบคุณครับ
นี่เขามีที่ให้ลองด้วยนะ
อย่างถ้าเอาแบบง่ายอะครับเขาจะพ่น
ครับพี่
น้ำเงิน และเขาก็ทาอีกนิดหน่อยอย่างเงี้ยทาทองเพิ่มอีกนิดหน่อยมันก็จะเป็นทับ
อ๋อ
อัลต้ามารีนที่เขาโชว์ไว้แล้ว
อ๋อ
แต่ถ้าแบบพี่อยากลองพี่อาจจะต้องลองพื้นเอาตัวรองพื้นสี
เจ๋งว่ะ
ตัวนี้
อื่น
นี่
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่บรรยากาศ
นี่แล้วเราก็ตักสีมาในถาดแล้วก็
นี่
ใช่ครับ
ใช้ได้เลย
มันก็มีโต๊ะเพ้นเนี่ยมีเพียบเลย
ล้างพู่กันบ่อยๆนะพี่
นะ
ครับผม
เป็นไงครับลองยังครับ
เดี๋ยวลองครับคุณผู้ชมครับโอเค สีกันนะครับ อืม
โดนไหมครับวันนี้โดนไหม
ก็น่าจะต้องดู
โดนครับ
อุ้ยสีอย่างนี้ไม่ดีนะครับอย่างนี้ไม่
นี่
อย่างนี้มันเปลืองสีนะครับ
อ่ะสนุกนะเดี๋ยวลองเพ้นกันดูก่อนแล้วกัน
2 hours later.
มาครับผมกลับมาแล้วครับผมนี่ได้อันนี้มาแล้วนะซึ่งจริงๆแล้ววันนี้ไปก็ กับน้องอ๋องนะครับผมไปซื้อสีแล้วก็ไปนิดๆหน่อยๆนะแต่คือก็อยู่นานเหมือนกันคือไปขอความรู้จากเขานะครับผมนะฮะซึ่ง มาดูกันดีกว่าว่าได้อะไรบ้าง นะครับผมนี่อ่ะมาดูกัน ปึ๊บคือได้หุ่นมานะครับผมที่เราไปเพ้นท์นะครับผม นะนี่หน้าตาแบบนี้นะ แล้วก็ ขออันนี้ขอเข้ามานะ นี่นะฝึก นะฮะ แล้วก็สี นะ ได้สีอันนี้สีซื้อมาจาก อีกที่หนึ่งนะครับผมนะฮะอันนี้สี นะ2 ขวด 3 ขวดนะครับแบบนี้นะฮะอันนี้ของวาเลโฮ นะฮะแล้วก็มี สี นี่สีแดง White Scar นะครับ แล้วก็ซื้อมาเยอะเหมือนกันนะสีทอง นะฮะแล้วก็สีเขียวนะ แล้วก็สี contrast นะฮะ นี่สีเงินสีอะไรอย่างเงี้ยนะสีแดงนะแดงก็หลายเฉดนะเห็นไหม นี่ นะ <coughs> นี่แดง นะ แล้วก็ contrast นะ คือจริงๆซื้อแบบโอ้โห นี่อย่างงี้นี่สีม่วงนะคือชอบอะไรก็ซื้อมาก่อนนะครับผมแต่คือว่า ราคาก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับผมนี่ประมาณนี้นะฮะ นี่ครับผมประมาณนี้นะครับผมแต่ปรากฏว่ากลับมาแล้ว เฮีย ไปเอาของที่ ไปรษณีย์มาก็จะมีอันนี้ นะ นี่ให้ดูนะเอาพูดง่ายๆเอานี้นี่กันนี่ นะ นี่อันนี้คือสี A ชั้นนะครับผมเดี๋ยวเฮียจะประกอบเพราะว่าไอ้ที่ นี่ให้ดู แล้วก็นี่อ่ะที่ โต๊ะ เพ้น ของผมรื้อของออกมานะครับผมเพื่อที่จะเอาชุดเพ้นท์น่ะอันนั้นนะมาใส่เพิ่มก็ต้องจะรื้ออันนี้เพิ่มขึ้นมานะอันนี้จะเป็น2ชั้น2ชั้น2ชั้นนะก็ต้องรื้อของเก่านี้เอาสีออกมาเช็ดและก็คือว่ารอสำหรับ เดี๋ยวเราจะนั่งทำประกอบ ไอชุดชั้นวางสีใหม่นะเดี๋ยวมาดูกันแล้วกันนะตอนนี้คือแบบยังไม่ได้กินข้าวกินอะไรเลยขออนุญาตทำนู่นทำนี่ก่อนแล้วกันนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันเดี๋ยวขออนุญาตประกอบตอนประกอบเดี๋ยวถ่ายให้ดูไป สนุกคืนนี้ยาวไกลแน่นอนนะอยากจะทำให้มันเสร็จๆไป มาครับมาเปิดกันปุ๊บ นี่นะห่อมาอย่างดีนะครับผม นี่อุ้ยมีอย่างแรก เป็นของแถมนะครับผมนะ น่าจะเป็นที่วางอะไรสักอย่างนะเดี๋ยวมาแกะประกอบกันนะฮะอันนี้ นะ ก็ ไม่รู้ <laughs> สั่งไปหลายอย่างเหมือนกันนะครับผมโอ้น่าจะแถมเยอะ นี่ครับที่วางขวดนะแบบใหญ่ นะ นี่ มีแม่เหล็กด้วยโอ้ คู่มือโหลดดูได้เลยนะ นี่ นะครับผม นะแล้วก็นี่เข้ามุมนะโอ้โหน่าจะเยอะอยู่นะเอาเป็นว่าขอประกอบก่อนแล้วกันโอ้โห น่าจะยาว <laughs> ไปประกอบ let's go
A few moments later.
มาครับผมเสร็จแล้วนะหลังจากที่ประกอบไปแล้วแล้วก็อีกโอ้โหตั้งหลายวันนะเฮียนั่งทำโมนะก็คือชั้นสีอย่างที่บอกไปคือสั่งซื้อมาปุ๊บนี่เป็นไงนะมี2ขนาดนะเฮียทำเป็นตัว L นะครับผมจากตอนแรกเนี่ยมันมีแค่ชั้นเดียวใช่ไหมแล้วสีที่เราเยอะขึ้นเนี่ยเราก็ใช้เนี่ยมันเป็น ลักษณะรูเนี่ยของขวด Vallejo AK อะไรเงี้ยนะฮะใส่กันได้ปุ๊บนะฮะเป็น2ชั้นแบบนี้นะฮะแต่ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะยังเหลือสีอีกตั้งแบบหลายสิบสีนะฮะแต่คือว่ารูช่องเหลือน้อยมากนะอันนี้ก็คือเป็น Citadel Citadel ก็จะพอดีเหมือนกันนะครับผมนะฮะแล้วก็ไม่พอแล้วด้วยนะฮะจริงๆแล้วอาจจะต้องเพิ่มนะแต่คือว่าเฮียก็กลัวว่าเดี๋ยวมันจะมากเกินไปนะแต่ถ้าเกิดเสริมก็เสริมได้อีกชั้นหนึ่งเป็น3ชั้นนะฮะก็อาจจะเยอะอยู่เหมือนกันนะแต่ก็คือได้ มาคงไม่มากไปกว่านี้แล้วนะครับผมนี่นะลอง รีวิวทำสีไปนะ ไอ้พวกที่ใช้ก็คือใช้พวกพู่กันพวกอะไรเงี้ยสี Citadel Vallejo อะไรประมาณนี้นะฮะก็ ลอง จริงจังกับมันดูนะครับผมตอนนี้ก็อินกับการ paint นะฮะเดี๋ยวถ้าเกิดยังไงแล้วเฮียจะแบบว่าเอามาสอนเทคนิคกันนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเรา จริงจังกับมันหมกมุ่นกับมันผมเชื่อว่าทุกคนทำได้เหมือนกันนะครับผมประมาณนี้คลิปนี้นะก็ตั้งแต่แบบ ไล่ไป Legendary รอบ2แล้วก็ไปนั่ง paint เล่นกับอ๋องนะฮะแล้วก็กลับมา สั่ง ชั้นวางสีแล้วก็ประกอบไปนะประมาณนี้นะครับผมนี่ถ้าใครชอบก็ลองดูนะในแอปพลิเคชัน สีส้มก็มีนะชั้นแบบนี้นะฮะของ เทนอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับผมปะเจอกันคลิปหน้า bye bye นะเดี๋ยวคลิปหน้ามี airbrush ของ Dyspear มารีวิวให้ดูนะราคาหลักร้อยนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าคลิปนี้เจอกันครับผม bye bye สวัสดีจ้า